ดีจ้า วันนี้เราจะมาแกะกล่องเจ้า Samsung Galaxy S ยี่สิบเอ็ด ห้า จี กันนะ หลังจากที่ได้แกะกล่องรุ่นพี่อย่าง ยี่สิบเอ็ด Ultra ห้า จี กันมาแล้ว วันนี้ได้เป็นเครื่องสีม่วงนะคะ อันนี้ต้องขออนุญาตลูกค้าด้วย อันนี้ช่วยพี่แกะหน่อยเร็ว เปิดกล่องมาจะเป็นกล่องบางๆแบบนี้นะ อันนี้กรีดมาแล้วเนาะ ตัวที่ได้จะเป็นโมเดลตัวสีม่วงนะสำหรับลูกค้าที่ pre-order นะจ๊ะ ติดิงติดิงติดิงจะมาพบกับเครื่องสีม่วงแบบนี้ แล้วก็เป็นตัวครอบเลนส์กล้องเนี่ยจะเป็นสีทองนะจ๊ะ เครื่องเขาตัวนี้จะเป็นหน้าจออยู่ที่ หกจุดสอง นิ้ว หน้าจอเป็นแบบ Dynamic AMOLED สอง สอง เอ็กซ์ ตัวใหม่ แล้วก็ระหว่างนี้ก็จะมาดูในกล่องกัน ก็เหมือนรุ่นพี่เลยคือในกล่องจะมีสายชาร์จคู่มือไม่มีหัวชาร์จให้นะ แล้วก็ลูกค้าที่ pre-order ก่อนวันที่ ยี่สิบแปด มกรานะจ๊ะ จะได้เป็น Samsung Care Plus ประกันเพิ่มเป็น สอง ปีนะ อ่า มาดูเจ้าเครื่องนี้กันเลย มันจะตื่นเต้นนิดนึงนะ นี่เปิดเครื่องขึ้นมาแล้วยังไม่ได้ทำอะไร อ่า หน้าจอของตัวนี้จะเป็นตัวปลดล็อกเนี่ยจะเป็นเม็ดสีเคลื่อนไหวได้นะทุกคน สำหรับ Samsung ทุกรุ่นตอนนี้ที่หน้าจอเขาสามารถที่จะเป็น Double Tap หรือว่าแตะแท็บหน้าจอสองครั้งปลุกหน้าจอให้เปิดขึ้นนะ สไลด์ขึ้นหรือไปด้านไหนก็ได้ ตัวนี้ตัวเครื่องเล็กดีน่ารัก มาดูสเปคของเขานิดนึง สำหรับ Galaxy S ยี่สิบเอ็ด ห้า จี ตัวเริ่มต้นอยู่ที่ราคา สองหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย ตัวเนี้ยจะได้แรมแปด หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก แล้วก็อีกโมเดลจะเป็นแรมแปด สองร้อยสิบหก กิกนะ เพิ่มไป สองพัน ก็คือ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย มีด้วยกัน สาม สี คือสีม่วงนะจ๊ะ สีดำ แล้วก็สีชมพู สวยดี สวยดี ใครมองหามือถือ เครื่องเล็กๆ สเปคแรง กันน้ำกันฝุ่นได้นะ ก็แนะนำเป็น Samsung ยี่สิบเอ็ด ตัวนี้เลย ตัวเริ่มต้น สองหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบ ไม่มี อ่า ติ๊งติ๊ง